ครับวันนี้อาทิตย์พรสิมา ทอด ตับพี่น้องครับ อืม เออ เมนูทอดมีหลายอย่างอยู่มื้อนี้พี่น้องครับ นี่ ตับไก่นะฮะ อืมทอด ให้ผู้เฒ่ากินให้เด็กน้อยกินพี่น้อง เออ เมนูทอด กระทะกับ ซ่อมไม้พี่น้องครับ บ่ฮู้เป็นจังได เออ มันก็ โดนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เออมีข้าศึกเข้าไปโจมตี <laughs> แมงสาบไปกัดสายขนาดว่าใส่สูมือได้เปเออ ครับ ทอดตับเป็นตับไก่เออ ในบ้านเพิ่นจะกินตับกินตับไก่เพิ่นวาจั่งซั่นเด้ เออ ทอดน้ำกันแล้วดอกพี่น้องเนาะอืมการเสียเวลานี่ก็ใส่ลงไปครับ อ่าฮอทดอก นะครับฮอทดอกฮอทดอกกะไก่คือกันล่ะพี่น้องครับ <laughs> เออ ช่วงนี้อากาศก็เปลี่ยนแปลงพี่น้องครับ โอ้อันฝนตกดีดี ก็ค่อย นะครับทอด อ่า ก็ค่อยทอดลงไปพี่น้องครับ ตัวนี้มันจะตัดไฟเองเพราะตัวตัดไฟนี่มันจะมีปัญหา เพราะว่ามันเสียแล้วพี่น้องครับมันโดดละ อันนี้ก็เพิ่น ซื้อรถดอกมอเตอร์ไซค์ดอกก็แถมมากับรถมอเตอร์ไซค์พี่น้องครับ ถอดน้ำกันรถเนาะ อันนี้ก็ บุ้งว่าพี่น้องเคยกินบ่ นะครับ ก็เอิ่นไข่ห่างหั่ง เออแต่ว่าแต่ว่าบางอันบางอันนี่ที่เป็นจังซี่เด้อพี่น้องครับมันสิ มีโตพร้อมเด้ เออมีโตพร้อม แต่ว่ากกระทะส่ง ดีขึ้นจักหน่อยอยู่พี่น้องครับ มาหมู่บ้านมาสั่งซ่อม นั่งซ่อมกระทะนี่แหละ ค่อยๆเฮ็ดไปพี่น้องครับอืมนายอยู่แนวกิน เออ ติดข้างไว้หลายเด้อเมนูก็ได้เพิ่นบอกว่าไอ้ที่พ่อนเฮ็ดให้กินแน่เฮ็ดให้เบิ่งแน่ว่าหมูป่าผัดเผ็ดเพิ่นไปเบิ่งแล้วก็ โอ้กิโลนึงก็แพงอยู่พี่น้องครับ เออ เดี๋ยวจะเฮ็ดให้กินเด้อ <laughs> เออ อันนี้จะเป็น เขาเรียกว่าไข่ห่างหั่งแต่ว่าบ้านเจ้าเอิ้นไข่เข่านะครับเรียกว่าไข่ข้าว เออ ก็เอิ้นสัตว์นะพี่น้องครับ มันบ่ฟักกันนะ ไข่มันบ่ฟัก หอมหอมมานี่พี่น้องครับตับนี่ก็ ตับนี่ มักแล้วพี่น้องครับ ไฟกระส่งเมื่อยพี่น้องครับ เบียกมันหลายนะช่วงนี้หน้าฝนนะนะ นะครับ ไม่ต้องนั่นนี่ครับ มันก็ อยู่น้ำกัน เออ มันก็สิสุกบ่คือกันได้บัดข่อยกะว่า นี่ครับหอมหอมพี่น้องครับ ตับนี่หมักแล้วนะครับหมักแล้ว นะครับหมักแล้วนะครับ อ่ะสำนีก็ได้พี่น้องเนาะอืม อ่าสุกกันละพี่น้องครับเพราะว่ามันสุกมาแล้วนะ นะครับได้ตับนะมันสุกนะครับเดี๋ยวเวลามันสิไปหลายพี่น้องครับ ขอบคุณครับพี่น้องที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชมนะครับให้กำลังใจกันนะครับอ่า ขอบคุณทุกบ้านเด้อนะครับมาเบิงนี่ละ เมนูทอดนี่ละอืมใส่กรอกนี่ใส่กรอกไก่ ไข่เข่าหรือว่าไข่ห่างหั่งแล้วก็ทอด อ่านี่สุกแล้วครับพี่น้องครับได้ที่ละ ตับไก่ครับพี่น้องครับอ่ะคลิปหน้าพบพ้อกันไหมทุกท่านมีความสุขสวัสดีครับ